สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้นะคะมากินข้าวด้วยกันเนาะจากครัวต่างแดนนะคะวันนี้ยายจ๋าก็มีพาข้าวสวยงามจากหญ้าตั๊กแตน หมกหน่อไม้ปลาดุกแดดเดียวทอดนะคะ แล้วพิเศษเพิ่มเติมเนาะเดินผ่านข้างทางมาก็ได้เก็บผักขม นะคะ ไม่เยอะเนาะไปนวดมาวันนี้ มาลวกแก้มหมกหน่อไม้ด้วยนะคะพี่น้องจ๋ามากินด้วยกัน อาหารจากธรรมชาตินึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆกระติบบักไงเด้อพี่น้องเนี่ย มานะคะ โอ้ย นี่เลย กินข้าวด้วยกันเด้อพี่น้องจ๋ามามามา <laughs> ร้อนร้อน ไหวไหมอ่ะ ปลาดุก ทอดเหลืองๆปลาดุกแดดเดียวนะคะ ของพี่ดาเนาะที่เอามาส่ง เค็มกำลังดี กรอบเลยค่ะ หมกหน่อไม้สูตรพิเศษใส่ผักชีลาวพี่น้อง ของแซ่บ เดี๋ยวนะ มีน้ำพริกแจ่วบอง เหลืออยู่นะคะเอามาด้วย นิดเดียว ไม่ใช่น้ำพริกแจ่วบองน้ำพริกกระทอนพี่น้อง น้ำพริกกระทอน2 ปีนะคะข้าม2 ปีฝีมือพ่อยังเหลือ ออกจากตู้แข็งรู้สึกว่ายังเหลืออีก2 ถุงเล็กๆเนาะ มาเข้ากับผักขมลวกเลยนะคะ ถนอมกินมากๆมาพ่อไม่อยู่ตามให้กินแล้ว แซ่บๆพี่น้องจ๋ามามามา ปลาเค็มกำลังดีเลย อันนี้คือยอดนะคะของหญ้าตั๊กแตนเนาะ เขาจะเริ่มแก่หน่อยแล้วเพราะว่าเขาออกดอกแล้วนะคะ จะต้องลงทุ่งไปเก็บมาหมกนะคะ อร่อย ผัดน้ำมันก็อร่อยนะคะน้ำมันหอยเฉยๆเนาะ แกงน้ำยานาง หมกลวกกับหมกหน่อไม้ <laughs> อยากมีเพื่อนแย่งกินนะคะ ปลากรอบ น้ำพริกกระทอนเด้อพี่น้องเคยกินบ่เนาะบ่แม่นคนเพชรบูรณ์ทางจังหวัดเลยเนาะ น้ำแจ่วกระทอน ข้าม2 ปี <laughs> ตุ้ยคำใหญ่ๆจังอีแซ่บ นั่งกินผู้เดียวในครัวฟิน ลูกหลานไปโรงเรียนพี่น้องจ๋า ปูยังบ่ให้เข้ามาเฮียในครัวนะ <laughs> จัดการกินอิ่มแล้ว เก็บอาหารเราเข้ากองให้เรียบร้อยเราจึงคอยให้ฝรั่งเข้ามาเด้อพี่น้อง <laughs> หมกหน่อไม้ไว้หลายๆเต็มกระทะ กะซีใส่กล่องนะแบ่งเข้าตู้แข็งจ้ะ เผ็ดแซ่บ เหงื่อแตกแล้วเด้อพี่น้อง ขนต้องฟ้าไปเก็บ เริ่มเพลียสิลงเนาะ ได้กินจากเทียสองเทียเนาะ ผักตามฤดูกาล บ่ตายดอกพี่น้องจ๋าอยู่เมืองไทยบนเขาค้อเขาก็กินเด้อผักขมเนี่ย ขอบคุณความห่วงใยเนาะ <laughs> อันนี้เมื่อก่อนกินแต่ยอดเด้อเนี่ย หากันมากินดอกปีที่แล้ว ติดใจเด้อ ว่าไปบ่ว่าอย่างเนาะถ้ามันกินยอดกินใบได้มันก็กินได้เบิดแต่ว่า <laughs> แม่นบ่จะว่า จิ้มตุ้ยให้เบิดเด้อ บ่มีทิ้งมีกวางเหลืออีก2ถุง มีแหงมีแหง ง่ายเอ็นยืดแทนนะ น้ำยานางได้ด้วยจ้ะพี่น้องเป็นสมุนไพรนำเนาะ ก็เป็นครั้งแรกคือกันข้าวหญ้าเอ็นยืดมาเฮ็ดน้ำยานาง ใส่หมกเห็นจมูกเพิ่นเอามาเฮ็ดแกงเนาะ ผักชีลาว หมกหน่อไม้ใส่ผักชีลาวโอ้ยคนเข้าคอเด้อเฮ็ดกินนี่คือสิมียายจ๋าผู้เดียวละวะผู้ใดเคยใส่หมกหน่อไม้ใส่ผักชีลาว คอมเมนต์บอกได้เด้อแซ่บคือเก่า <laughs> บ่มีใบตู้คือบ้านเฮาเนาะ พี่น้อง อยากมีหมูญาติกินจ้า พาข้าวเว็บซี่ต้องกินกับพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะ ลูกหลานเพิ่นก็บ่กินนำละ คักแท้ บ่เบิดคำอีเว้า หาพริกโดดเด้อพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ทั้งฮ้อน มีแห้งมีแห้ง แซ่บหนัวน้ำปลาร้าบ้านเฮา อืม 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 เบิดคำสิเว้า เว้าบ่ได้แซ่บหลาย ขี้มุกกะหลาย <laughs> อืม เจอพริกโดดสะเดิดเด้อพี่น้อง ถึงสวง สวงวะ เอาอีกคำหนึ่งเนาะ ตัวให้เบิดซะ เผ็ด ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมรับ ฟังเนาะครัวต่างแดน Byยายจ๋านะคะ จนจบเนาะขอบคุณหลายๆ ถ้ามาก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามยายจ๋าได้เด้อได้เป็นกำลังใจเฮ็ดกับข้าว ให้เบิ่งเนาะจากทางเบลเยียม หาของกินของยากทอเฮามีดัดแปลงคือบ้านเฮานะคะ อาหารใดอีแซ่บทออาหารบ้านเฮาเนาะกินแบบนี้เราคิดฮอดบ้านเฮานะคะ ถึงบ่ได้รสชาติ สดๆใหม่ๆอย่างบ้านเฮาก็ทดแทนกันได้บ่อดตายคือเก่าอยู่ได้นะพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ